ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่หลังจากเดินหา บอนกระดาษดำด่าง ก็ได้มาสองต้นใน EP ที่หนึ่งนะครับ ได้มาสองต้น แต่ก็ยังไม่รู้ลุ้นกันอยู่ว่าจะมี อนาคตอย่างไรนะครับ ก็เดินกันมาต่อครับ มาต่อแถวนี้ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือไม่แต่มาเจอแหล่งน้ำใหญ่อยู่แหล่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินมาต่อครับก็ไม่รู้จะเจออะไรไหมเจอบอนนาเยอะแยะครับบอนนา ก็ยังหาอยู่นะครับบอนนา แล้วก็มาตรงนี้ นี่เจออะไรครับต้นอะไรครับ นี่ต้นอะไรครับ นี่มันมันนี่ครับ นี่มันมันเนี่ยมันเป็นมันด่างหรือว่าเป็นธรรมชาติของต้น แปลกใจเอ๊ะมันด่างหรือมันธรรมชาติ เอาละลองเอาไปศึกษากันดูครับ ในพื้นที่ สวยมากครับสวยมากดูใบเลยครับ ดูใบดูสีดูด้านหลัง นะครับ ดูด้านหลังครับ ดูด้านหน้า ก้านแดงสวยมากครับ สวยมาก สวยจริง ๆ ครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับ ได้ดูเป็นฝันตา ขวัญตากันแล้วครับ อันนี้โอ้สวยจริง ๆนะครับ ก็เดี๋ยวต้องขออนุญาต ขุดเอาต้นนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไป ให้ได้ดูกันใน EP ต่อๆไปนะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับ อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องลุงหนอมบางนน Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ